ใช่สมัยก่อนมันจะเป็นเรื่องของการเอาแรงกันแต่สมัยนี้มันเป็นเรื่องของการเอาเปรียบการเอาเปรียบคืออะไรอ่ะบางคนก็แบบ ไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีความสนิทมักคุ้นเขาอะไรเขาแต่ว่าเห็นว่าบ้านไหนมีบ้านงานก็ไปไปแล้วก็ไปกินกินฟรีไม่ว่าขนกลับบ้านอีกอะไรอีกแล้วก็อาศัยแบบอาศัยงานบุญเนี่ยในการแบบกินเหล้ากินยากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของความสิ้นเปลืองเกินจำเป็น มันต้องมองให้ละเอียดนะเรื่องแบบเนี้ยมันก็มีทั้งมีทั้งส่วนที่ดีมีทั้งส่วนไม่ดีแต่ว่าเราก็ต้องมองถ้ามันเป็นแบบสมัยก่อนนะมันก็คือการเอาแรงกันช่วยกันแล้วก็เลี้ยงดูปูเสือกัน มันก็ไม่ใช่อะไรที่มันจะเป็นเรื่องของการต้องเสียเงินเยอะใช่ไหมล่ะเวลาเขาทำกับข้าวอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาผักเอาปลามาช่วยกันสมัยก่อนถ้ามีลามีบ้านงานใครมีอะไรก็ช่วยอันนั้นน่ะมีหมูช่วยหมูมีปลาช่วยปลามีผักช่วยผักก็ช่วยกันทำกับคงกับข้าวลงครัวมีข้าวสารช่วยข้าวสาร มันก็จะไม่ใช่เรื่องของแบบสมัยนี้แต่สมัยนี้คือมันไม่มีมันต้องซื้ออย่างเดียว มันต้องซื้ออย่างเดียวเมื่อมันต้องซื้ออย่างเดียวมันก็สร้างภาระให้กับเจ้าภาพที่จัดงานไม่ว่าจะงานศพงานบวชงานอะไรใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวก็เบิกละซื้อซื้อค่าเนี่ยเขาจะไปช่วยขนของนะอ่าก็ต้องมีเลี้ยงแอลกอฮอล์เหล้ายาปลาปิ้งเอออันนี้เดี๋ยวจะไปจ่ายตลาดนะขอเงินไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเจ้าภาพก็ต้องมาแบกรับเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องเอาเงินไปซื้อทั้งหมดมันก็เลยเกินการจำเป็น ใช่ทุกวันนี้จ้างหมดแม่คงแม่ครัวก็ต้องจ้างแถวบ้านดิฉันก็เป็นนะทุกวันนี้ก็แถวบ้านก็เวลาจัดงานก็คือส่วนใหญ่ก็จะจ้างแม่ครัวหมดเลยก็เขาจะมีแม่ครัวรับเลยทั้งงานเขาจะมีลูกทีมเขาลูกมือเขาก็จะมา แม่คงแม่ครัวก็คิดไปเลยกี่หมื่นกี่หมื่นก็ว่าไปเขาก็ทำกับข้าวมาอะไรมาแล้วก็ถ้วยถ้วยโถโอชามก็เป็นของเขาหมด หรือบางทีก็ใช้ถ้วยพลาสติกถ้วยกระดาษไปอะไรไปไม่ต้องเก็บต้องล้างเพราะสมัยนี้มันมีแต่น้ำใจหายากแล้ว สมัยนี้น้ำใจไม่มีคนสมัยนี้ไม่มีน้ำใจไม่มีเวลาว่างด้วย ไม่มีเวลาว่างและวิถีชีวิตสมัยใหม่ของคนสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนคนสมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาลำบากแต่เวลาว่างเขาเยอะนะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาทำไร่ทำนาเขาก็มีแต่เข้าไร่เข้านาแต่พอเวลาที่เวลามีงานเขาหยุดได้ เขาไม่ต้องไปไร่ไปนาได้แต่คนทุกวันนี้ทำงานประจำมันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้เขาจะเอาน้ำใจมาจากไหนล่ะทุกคนก็ต้องทำงานอันนี้ก็เข้าใจวิถีชีวิตอ่ะมันบังคับให้ให้วัฒนธรรม มันเปลี่ยน คนสมัยก่อนไม่มีปู่ย่าตายายดิฉันถ้าเวลามีงานเขาหยุดเลย เขาหยุดเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานประจำค่ะเขาไม่ได้มีงานประจำเขาทำมาหาหาเลี้ยงชีพอย่างบ้านดิฉันก็บางใครมีนาข้าวก็ปลูกข้าวใครเวลาแบบหากินแบบลงคงลงคลองอย่างเงี้ยไปคลองหาปูหาปลาก็ลงคลองหาปูหาปลาไปเขาเลี้ยงอาจเขาเลี้ยงชีพด้วยงานที่ไม่ใช่งานประจำ แต่ทำรายได้ได้อยากทำเขาก็ทำแต่ถ้ามีงานอะไรอย่างเงี้ยเขาหยุดได้เขาหยุดแต่งานศพงานบวชเขาสามารถหยุดได้เลยแล้วสามารถอยู่ช่วยงานบ้านงานได้ทั้งวันทั้งคืนได้แต่ยุคนี้มันไม่ได้ไง วิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนแล้วมันก็บังคับให้ต้องเป็นแบบเนี้ยทุกอย่างก็ต้องจ้างด้วยเงิน ขับเคลื่อนด้วยเงินหมดไม่มีใครจะมาอยู่ล้างถ้วยล้างชามไม่มีหรอก เนี่ยที่ฉันถ่ายไงวันนั้นที่ดิฉันไปที่วัดอ่ะสมัยก่อนนะถ้ามีงานบุญงานประจำปีนะคนอยู่ในครัวโหครึ่งร้อย สี่สิบห้าสิบคนช่วยงานอยู่ในครัวแม่คงแม่ครัวเต็มไปหมดทุกวันนี้คนอยู่ในครัวสิบคน ทุกวันนี้คนอยู่ในครัวสิบคนไม่มีใครจะมานั่งล้างถ้วยล้างชาม ไม่มีสมัยก่อนหุหุงข้าวเตากระทะ หุงข้าวเตากระทะกว่าจะได้ข้าวกินอะไรกิน ก็อยู่กันช่วยกันผู้ชายก็จะไปหุงข้าวผู้ชายจะมีหน้าที่หุงข้าวเตากระทะ ผู้หญิงก็อยู่ในครัวไปทำทำแกงไปอะไรไปล้างถ้วยล้างชามช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันแต่ทุกวันนี้ไม่มี มันก็เลยเมื่อมันไม่มีแบบเนี้ยวิถีวิถีชีวิตวัฒนธรรมมันเปลี่ยนมันก็ทำให้แบบทุกอย่างเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายหมด และเมื่อมันเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันต้องซื้อการเลี้ยงเยอะการเลี้ยงคนในงานเยอะๆการเลี้ยงคนเลี้ยงแขกเยอะมันกลายเป็น มันกลายเป็นภาระหน้าที่ มันกลายเป็นภาระ ไม่ใช่เป็นหน้าที่มันกลายเป็นภาระ เพราะว่ามันต้องควักเงินหมดทุกอย่างหมดเพื่อซื้อมาเลี้ยงอ่ะ มันจะไปเอาเงินที่ไหนแล้วบางคนเขาไม่ได้มีตังอ่ะ จัดงานศพทีค่าเลี้ยงดูปูเสือคนทั้งวันทั้งคืนน่ะหมดไปสองสามแสนน่ะแต่เก็บซองได้สองสามหมื่น เลี้ยงคนหมดไปสองสามแสนเก็บซองได้สองสามหมื่นมันฟุ่มเฟือย มันฟุ่มเฟือยค่ะ มันเป็นความฟุ่มเฟือยมันเป็นความทุกข์ มันเป็นความสำหรับบางคนมันเป็นความทุกข์อะกลายเป็นว่าญาติตายแล้วก็ต้องไปติดหนี้ติดสิน ใช่ไหมอะมันจะได้บุญยังไงอะ ญาติตายเราก็เสียใจอยู่แล้วเราเรายังต้องแบบเสร็จงานแล้วยังต้องติดหนี้อย่างเงี้ย เสร็จงานแล้วเราต้องมาติดหนี้อย่างเงี้ยมันใช่เรื่องปะล่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะหมดงานหมดอะไรแล้วเรายังต้องมาเป็นติดหนี้อีก ติดหนี้เพราะงานบุญงานอะไรเงี้ยมันไม่ควรสำหรับดิฉันดิฉันว่ามันไม่ควร มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องนะ สำหรับดิฉันมันไม่ควรต้องเป็นแบบนั้น อืม ก็นั่นแหละ จัดแบบเรียบง่ายไปเลยค่ะไม่ต้องเลี้ยง จัดแบบเรียบง่ายไปเลยไม่ต้องเลี้ยงสมัยเนี้ยดีนะโควิดจะทำให้ประหยัดได้เยอะก็คือจะใส่กล่องเลย ใส่กล่องจะเลี้ยงอะไรก็ใส่กล่องไป ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแบบมาหุงมาต้มอะไรที่มันแบบ ทุกวันนี้คนมันอยู่กับโซเชียลมันชอบอะไรที่มันเร่งด่วนรวดเร็ว มันไม่เหมือนสมัยก่อนละ มันไม่เหมือนสมัยก่อนก็ทำไปแบบเรียบง่าย เอาที่เราไม่เดือดร้อนทำอะไรก็ได้เราก็ต้องประเมินประมาณตัวเองอ่ะแล้วเราไม่เดือดร้อน ถ้าเราอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้แต่ขอแค่ว่าเราอย่าเดือดร้อน ให้เราไม่เดือดร้อนการเลี้ยงดูปูเสือคนไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่ถ้ามันเกินกำลังอ่ะมันผิดเพราะว่ามันเราเดือดร้อน แต่ถ้าเราไม่เดือดร้อนเรามีที่จะเลี้ยงเรามีที่จะจะต้อนรับขับสู้มันก็มันก็มันก็ได้ อืม ใช่ยิ่งไว้หลายคืนอ่ะยิ่งไว้หลายหลายคืนยิ่งสิ้นเปลืองนะ ถ้ายิ่งศพอ่ะสมมติงานศพอ่ะถ้าไว้หลายคืนก็สิ้นเปลืองเยอะ ยิ่งไว้หลายคืนก็ยิ่งสิ้นเปลืองเยอะแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรไง มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างน้อยอ่ะถ้าสมมติเป็นผู้ใหญ่หน่อยอ่ะเสียชีวิตก็สักสามคืนสมัยก่อนไว้เจ็ดคืนนะแถวบ้านดิฉันอ่ะถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่มีอายุอ่ะต้องไว้งานศพเจ็ดคืน แต่ถ้ามีตังก็ไว้ได้แล้ว แต่ถ้าไม่มีตังก็อ้วกแตกนะเจ็ดคืนอ่ะ เจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะ ไว้ศพอ่ะตั้งศพไว้เจ็ดวัน ถ้ามีตังก็ได้แต่ถ้าไม่มีตังก็อย่างไม่ไม่ต้องไปทำขนาดนั้นนะคะมันสิ้นเปลือง อืมทำให้มันเรียบง่าย อย่าให้งานบุญเป็นงานบาป และโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่ไม่ควรก็คือเหล้ายาไม่ต้องเลี้ยงเลยเลี้ยงอาหารพอว่านะ เลี้ยงอาหารนะพอได้ไอ้ที่มันหมดเยอะๆมันไม่ได้หมดกับเลี้ยงอาหารไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยา ไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาเนี่ยไม่ควรเลยไม่ว่างานไหนก็ตามแต่โอ้โหเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยากัน บ้า เลี้ยงข้าวมันก็พอแล้วเหล้ายามึงอยากกินมึงก็ซื้อเอง เลี้ยงข้าวพองานบุญมันควรเลี้ยงข้าว งานบุญน่ะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพออย่าไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาเดี๋ยวนี้โคตรแพงเลยนะบอกให้แพงกว่าข้าวอีกนะซื้อเหล้าขวดหนึ่งซื้อข้าวได้เป็นกระสอบ จริง เหล้าขวดหนึ่งอ่ะซื้อซื้อข้าวได้เป็นกระสอบ อืมอย่าไปเลี้ยงเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาทุกคนอย่าไปเลี้ยง ไม่ควร ไม่ควร ให้มันซื้อกินเองมัน อืม นะคะนั่นแหละก็ฝากไว้ ดิฉันเคยพูดแล้วมันยังมีประเด็นอยู่เรื่อยๆเรื่องงานบุญเนี่ยที่ว่าแบบไม่ต้องไปทำเกินกำลังไม่ต้องไปอะไรอ่ะเคยพูดไปแล้ว แล้วมันก็ยังมีประเด็นอยู่ มันก็มีเรื่อยๆแหละเพราะตราบใดมันยังมีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่มันก็ จะมีเรื่อยๆนี่ทุกคนดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้เห็นไหม ต้นไม้ดิฉันดิฉันได้อาศัยร่มแล้ว ดิฉันได้อาศัยร่มแล้วธรรมชาติเป็นมิตรที่ ที่ดีที่สุดสำหรับเรา ธรรมชาติคือคือมิตรที่ดีที่สุดสำหรับเรา ร่มเย็นนั่งตอนเย็นๆนี่ทำไว้ให้คนงานนั่งด้วยนะเนี่ยคนงานก็นั่งได้ไม่ได้ห่วง แล้วคนงาน ทำบ้านเหนื่อยก็มานั่งหลบตรงนี้ได้มุมนี้นั่งหลบได้ ใต้ต้นไม้ ให้มานั่งหลบแดดหลบอะไร ทางนี้ฝนตกที่จันทร์เหมือนจะตกเหมือนกันนะดูดูเด็กครึ้มมาแล้วเนี่ย ครึ้มมาแล้ว หมาดิฉันเองสองตัว ไอ้ขาวไอ้ตัวไอ้กลับบ้านไปลูกปะ วันนี้เอาวันนี้ขับไอ้เวปป้ามาค่ะ กลับมืดได้เพราะขับเวปป้ามาเดี๋ยวอีกสักแป๊บก็ให้มืดก่อน เนี่ยไอ้เนี่ยมันเริ่มร้องแล้วเจ้ากระจันเริ่มร้องแล้วมันมืดแล้ว อุ้ยฝนเหมือนจะตก ฝนเหมือนจะตกอีกแล้ว ใช่มันเป็นมันเป็นทาสที่ซื่อสัตย์นะแต่ก่อนดิฉันไม่รักมันเลยนะไอ้สองตัวเนี้ยเพราะว่ามันอยู่กับพ่อ มันไม่ได้ตามดิฉันนะมันอยู่กับพ่อแล้วตอนหลังดิฉันมาที่เนี่ยมาที่บ้านเนี่ย พอดิฉันมาที่นี่มันตามดิฉันทุกวันทุกวันมันอยู่ใกล้เราก็เลยสงสารมัน จากที่ไม่รักมันก็เลยรักมันเลยนะ กลายเป็นว่าพอดิฉันลุกออกจากบ้านปุ๊บมันก็วิ่งตามมาทันทีอ่ะ ก็กลายเป็นว่าเราก็เลยเอ็นดูมัน อาจารย์จะตกลงมายัง
ยังยัง แต่ว่า ช่องแปดอะเด็ก
ทำไม
เขาจะขอโฟนอินหน่อยพรุ่งนี้เรื่องสามเณรตอกเสาอะ
ไม่ได้ตามข่าวเลยกี่โมง
บ่ายสามโมงเป็นการโฟนอินเข้าไปในไลน์
เออเออถ้าโอโฟนอินได้ บอกเข้าไปถ้าโฟนอินอ่ะได้แล้วมึงก็เตือนอาจารย์แล้วกันว่ากี่โมง มึงก็เตือนเวลาอาจารย์ด้วยอาจารย์จะได้รู้ว่ากี่โมงเพราะว่าเผื่อไลฟ์ขายทุเรียน ใช่มันอยู่เป็นแล้วมันรู้ว่าดิฉันเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงด้วยนะ มันรู้ว่าดิฉันคือเจ้าของบ้านตัวจริงนะ อีสองตัวเนี้ยมันรู้นะว่าใครคือเจ้าของบ้านตัวจริง มันรู้มันรู้ โน่นอีกตัวหนึ่งอันแต่ตัวนี้ไม่ได้ไปด้วยไปมอมกลับบ้านเลยมืดแล้ว
ปอกนี่ตัวนี้นอนกินปลาคนงานเนี่ย
ไป เดี๋ยวบ้านกูเสร็จกู กันรั้วมึงไม่ได้เข้ามาในนี่กันหรอกกูบอกเลย มึงไม่ได้เข้ามาในเขต วังหลังหรอก กูไม่ให้มึงเข้ามาวังหลังมึงต้องอยู่นู่นแหละวังหน้าอย่างเดียว มึงต้องอยู่นู่นโซนวังหน้าเข้าเฝ้าคาเฟ่ไปอยู่นู่นนะมึง <laughs> อันนี้เขตวังหลังมึงไม่ได้เข้ามาหรอกกูไม่ให้มึงเข้าหรอก <laughs> มันสกปรกไง เดี๋ยวมันสกปรก ไปตามพ่อไปเลย